ค่ะท่านประธานค่ะดิฉันทนายแจมศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์นะคะผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดพรรคก้าวไกลนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาขอร่วมอภิปรายนะคะ สนับสนุนนะคะการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนะคะพิจารณาแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนนะคะของท่านอนุชานะคะแล้วก็ ตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อศึกษาและ และแนวทางการแก้ไขนะคะการปรับปรุงกฎหมายเพื่อการแก้ไขหนี้สินครัวเรือนอย่างยั่งยืนของท่านชัยวัฒน์นะคะแล้วก็ ญัตติของท่านเอกราชอุดมอำนวยแล้วก็ของท่านวิทยาแก้วภราดัยค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะวันนี้ฉันนะคะอยากจะนำเสนอขอสไลด์ด้วยนะคะ ปัญหาหนี้สินครัวเรือนนะคะเป็นปัญหาใหญ่ของหลายครอบครัวมากๆนะคะและเป็นวิกฤตนี้เองนะคะทำให้หลายๆคนนะคะไม่อยากมีลูกเพราะอะไรนะคะเพราะว่าสไลด์ถัดไปนะคะการเลี้ยงลูกนะคะหนึ่งคนนะคะต้องใช้จำนวนเงินมหาศาลมากๆนะคะในขณะที่เด็กเกิดใหม่เรานะคะลดลงโดยเฉลี่ย สองแสนแปดหมื่น รายและสำนักสถิติแห่งชาติประเมินเอาไว้นะคะว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกหนึ่งคนนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสอง บาทต่อเดือนนะคะในขณะที่เรามีค่าแรงขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะท่าน เพราะฉะนั้นนะคะฉันเห็นว่าพ่อแม่ที่มีรายได้ขั้นต่ำและมีหนี้สินครัวเรือนสูงค่าครองชีพสูงนะคะเป็นวิกฤตที่พ่อแม่นะคะที่จะเลี่ยงเผชิญไม่ได้นะคะเมื่อต้องเลี้ยงลูกเพื่อให้อยู่รอดนะคะเพื่อให้อยู่ดีกินดีนะคะในมุมของผู้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรานะคะกังวลมากๆนะคะเพราะว่าการที่เรามีค่าแรงขั้นต่ำที่น้อยการที่เรามี หนี้สินครัวเรือนที่สูงและค่าครองชีพที่สูงเนี่ยหมายถึงโอกาสในการเสริมสร้างพัฒนาการของเขาเนี่ยก็จะหายไปด้วยเหมือนที่ท่านสมาชิกนะคะได้พูดไปเมื่อสักครู่นะคะการที่พ่อแม่ต้องทำงานหนักนะคะเพื่อจ่ายหนี้ใช้จ่ายภายในครัวเรือนทำให้โอกาสในการเข้าถึงโภชนาการที่ดีของเด็กๆลดลง และนะคะส่งผลต่ออารมณ์ของเด็กนะคะเมื่อผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะคะต้องมีภาวะความเครียดนะคะ พ่อแม่เราต้องดิ้นรนกันเองมากๆนะคะเพราะว่าเราต้องพยายามนะคะหาเงินหาทองนะคะนอกจากจะต้องเสียค่า อาหารการกินของลูกเราแล้วนะคะเสียค่าเรียนเสริมพัฒนาการนั่นนี่นะคะหรือว่าซื้ออุปกรณ์ซื้อของเล่นเสริมพัฒนาการด้วยตัวเองเพราะว่ารัฐไม่ได้ support นะคะ และตลกร้ายก็คือว่าต่อให้ของเล่นมีเสริมพัฒนาการมีเยอะขนาดไหนนะคะไม่ต้องใช้ทุนทรัพย์เลยก็ได้แต่ต้องใช้เวลาซึ่งเรื่องเวลาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าปัจจุบันนะคะเราลาคลอดได้แค่สามเดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีในเรื่องของเบี้ยเด็กเล็กก็ตามแล้วก็เรื่องลาคลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ตามเนี่ยจะชดเชยแล้วก็เพิ่มโอกาสในการเสริมสร้างพัฒนาการด้านอารมณ์และการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ มีงานวิจัยบอกมากมายนะคะว่าเด็กที่ได้กินนมแม่ในช่วงหกเดือนแรกจะมีพัฒนาการที่ดีนะคะซึ่งประเทศไทยนะคะเรามีสถิตินะคะการให้นมลูกด้วยนมแม่เนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะจากภาพจะเห็นว่าประเทศอื่นเนี่ยนะคะมีหลายเปอร์เซ็นต์มากๆสามารถให้นมแม่ได้ได้เกินนะคะขั้นต่ำคือหกเดือนแต่ประเทศไทยเนี่ยนะคะแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เด็กไทยกินนมแม่น้อยต่ำมากๆไม่ว่าจะด้วยปัจจัยของการคลอดแล้วก็ต้องรีบกลับไปทำงานนะคะหรือคลอดแล้วไม่มีน้ำนมนะคะทำให้นะคะต้องใช้นมผงเป็นตัวแรกทันทีหลังคลอดขอสไลด์ถัดไปด้วยนะคะ อ่านะคะแล้วก็การที่เราจะให้ให้นมแม่นะคะจะช่วยลดค่าใช้จ่ายนะคะลดความเสี่ยงในเรื่องของนมผงด้วยนะคะนมผงนะคะกลายเป็นค่าใช้จ่ายที่ทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นของคนเป็นแม่นะคะซึ่งถ้าใครที่เลี้ยงลูกจะรู้ดีว่านะคะแค่มีลูกหนึ่งคนนะคะค่าใช้จ่ายในเรื่องของนมผงเนี่ยก็ สี่ถึงห้าพัน บาทแล้วยังไม่รวมแพมเพิร์สเดือนหนึ่งก็ สี่ถึงห้าพัน บาทเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะให้สิทธิ์แม่ได้กลับไปเลี้ยงลูกในแบบที่ได้รับค่าชดเชยนะคะจะช่วยลดค่าใช้จ่ายนะคะเรื่องของนมผงไปได้มากๆนะคะแล้วก็ ค่าใช้จ่ายเรื่องนมผงเนี่ยเขาบอกว่าประมาณปีหนึ่ง สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อปีนะคะนอกจากนั้นยังช่วยลดความเสี่ยงเรื่องมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่เหมือนที่นะคะคุณหมอชลน่านได้พูดเอาไว้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะสนับสนุนให้คนมีลูกมากขึ้นนะคะเราก็ต้องมีการ สนับสนุนให้ไม่มีการลาคลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันด้วยนะคะแล้วยิ่งถ้าพ่อแม่สามารถแบ่งวันลาคลอดกันได้ก็จะช่วยลดปัจจัยความเสี่ยงในการเป็นซึมเศร้าหลังคลอดด้วยนะคะไม่ต้องรู้สึกว่าแบกภาระไว้คนเดียวและนี่เป็นการจ่ายค่าเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้นะคะสไลด์ถัดไปนะคะ อ่าอันนี้เป็นเรื่องของสูตรนมแม่นะคะหนึ่งชั่วโมงทันทีหลังคลอดนะคะแล้วก็หกเดือนต้องได้นมแม่อย่างน้อยๆหกเดือนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็กินนมแม่เสริมนะคะร่วมกับอาหารปกตินะคะซึ่งอันนี้ค่ะที่ทำให้เราแม่ๆหลายคนไม่สามารถให้นมแม่ได้ถึงหกเดือนหรือบางคนก็มีน้ำนมไม่พอเนี่ยเหตุเพราะเรื่องข้อแรกเลยนะคะเรื่องการที่จะต้องให้น้ำนมในหนึ่งชั่วโมงแรกหลังคลอดยังไม่ได้กำหนดเป็นข้อบังคับนะคะของกระทรวงสาธารณสุขอันนี้อยากฝากกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะแล้วก็ประเทศที่ให้ความสำคัญกับเด็กนะคะมีแนวโน้มว่าประเทศนั้นจะมีจะเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้ามีคุณภาพแรงงานที่ดีอาชญากรลดลงนะคะขอสไลด์ถัดไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาใจใส่ตั้งแต่พัฒนาการกระบวนการแรกของการเติบโตนะคะกระบวนการพัฒนาเด็กเล็กให้เติบโตอย่างดีและมีความพร้อมในการพัฒนาการด้านอื่นๆได้อย่างดีที่สุดนะคะ เมื่อสังคมเริ่มตระหนักถึงความเหลื่อมล้ำและการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยพวกเขาจะไม่เห็นด้วยกับกระบวนการตีตาความยากจนสิ่งที่เกิดมาสิ่งที่เกิดตามขึ้นมานะคะก็คือการปฏิเสธความช่วยเหลือจากรัฐบาลการมีลูกจึงเหมือนการใช้เงินออมก้อนใหญ่นะคะและเป็นการลงทุนมหาศาลเพราะต้องสู้กับเศรษฐกิจที่แย่ลงเงินเดือนที่ไม่สูงและการจ่ายหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้และมองว่าการเลี้ยงเด็กอีกคนนั้นเป็นเรื่องที่เกินกำลังเกินไปนะคะเร็วๆนี้ของเราเนี่ยพรรคก้าวไกลเราในปีกแรงงานเราได้นำเสนอนะคะ ร่างไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องการลาคลอดร้อยแปดสิบวันนะคะเกี่ยวกับเรื่องห้องให้นมนะคะต่างๆเราก็รอท่านนายกนะคะเศรษฐาทวีสินจะพิจารณารับรองด้วยอันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสไลด์ถัดไปนะคะสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ของไทยในปัจจุบันนะคะสูงอันดับเจ็ดของโลกและสูงพอๆกับประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเนเธอร์แลนด์นี่เป็นปัจจัยหลักสำคัญที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่ไม่อยากมีลูกนะคะ และพฤติกรรมการกู้ไม่ได้เป็นแค่ปัญหาระดับรัฐบาลนะคะหลายคนมีหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เหมือนที่ท่านผู้เสนอยติหลายท่านได้พูดออกไปนะคะว่ามีหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้จำนวนมากนะคะหนี้บ้านหนี้รถหนี้การศึกษาและสารพัดค่าใช้จ่ายต่างๆกว่าสังคมไทยจะเป็นคนไทยไร้จนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะเด็กที่เกิดมาแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสที่ดีในการที่เขาจะได้พัฒนาตัวเองก็เป็นได้นะคะข้อเสนอแนะจึงไม่ได้เป็นแค่ในการแก้ปัญหาเรื่องการไม่ยอมมีลูกอย่างเดียวหรือแก้ไขปัญหาเรื่องในเรื่องของหนี้สินอย่างเดียวนะคะแต่ก็อยากให้นะคะการตั้งวิกรรมการวิสามัญครั้งนี้นะคะได้ตระหนักแล้วก็นึกถึงนะคะครอบครัวของคนที่มีลูกด้วยเพราะว่าในหนึ่งวันที่เราเดินช้าลงและละเลยเนี่ยเราอาจจะสูญเสียอัจฉริยะตัวน้อยที่กำลังเติบโตและจะเก่งกว่าพวกเรานั้นอย่างแน่นอนในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน